สวัสดีกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง นาตาชาเล่าเรื่องค่ะ เรื่องที่จะมาเล่าในวันนี้นะคะ ต้องย้อนกลับไปแบบโอ้โหนานค่ะยี่สิบกว่าปี อืมยี่สิบกว่าปีนะคะ ตอนนั้นน่ะเป็นช่วงที่เราได้มีโอกาสได้ทำงานเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ และงานที่ทำในตอนนั้นก็คืองานโรงแรมค่ะคุณอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตหาดป่าตองนะคะ โรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมแห่งแรกในชีวิตของดิฉันเลย ทีนี้เราก็ทำงานในส่วนของโรงแรมทำงานโรงแรมไปประมาณได้สักสี่ปีนะคะสี่ปีมันก็มีเหตุค่ะคุณ เหตุเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าในคลิป ต่อต่อไปก็แล้วกันมันมีเหตุโอ้ยเหตุฉันเยอะมากค่ะคุณ พอมันมีเหตุเนี่ยทำให้เราต้องออกจากโรงแรมห้าดาวแห่งนี้ ซึ่งตอนนั้นก็เสียดายมากนะคะ เสียดายเงินเสียดายรายได้มาก มันทำให้เราต้องออก แล้วทีเนี้ยพอออกจากโรงแรมนี่ปุ๊บก็เลยแบบเคว้งคว้าง ไม่มีงานทำไม่ได้ไม่ได้ เรามีภาระเรามีพ่อแม่ที่จะต้องเลี้ยงดู มีน้องชายที่จะต้องส่งเสียให้เรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราคว้างไม่ได้นาน แล้วทีนี้ก็เลยแบบเป็นความโชคดีอีกครั้งหนึ่งที่เพื่อนที่รู้จักกันสมัยตอนที่เราทำงานอยู่ที่ในหาดป่าตองโรงแรมเล็กๆเนี่ยนะคะ เพื่อนคนนี้ เขาก็แบบว่าโทรมาคือโทรคุยกันเขาก็บอกว่าเออเนี่ยที่ป่าตองเนี่ยให้เราให้เราอ่ะกลับไปที่ป่าตอง ที่โรงแรมแห่งหนึ่งเนี่ยมันมีบริษัทของฝรั่งมาตั้งอยู่นะคะ ซึ่งบริษัทเนี้ยเขาก็ทำ marketing ให้กับโรงแรมเนี้ยตอนนี้เขากำลังหาคนงานเยอะมาก หาพนักงานเยอะมากไม่ได้ทำงานโรงแรมแต่มาทำงานกับบริษัทฝรั่งก็ดีเหมือนกัน ให้รีบมาเพราะว่าเพื่อนเนี่ยนะสนิทกับเจ้าของมากนะคะ สนิทกับเจ้าของซี้กันเลย เพื่อนบอกว่าไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้งานให้เข้ามา เดี๋ยวมันจะคุยคุยไว้แบบคุยรอไว้เลยนะคะ พอพอมาปุ๊บสัมภาษณ์เป็นพิธีแล้วก็ได้ทำงานเลยในวันรุ่งขึ้นนะคะ เราก็ดีใจค่ะคุณ ดีใจมากที่แบบเอ้ยเราไม่ต้องเคว้งนานนะคะ ดิฉันก็ไปเลยแต่งตรงแต่งตัวไปนะคะ ก็ไป สรุปนะคะ ดิฉันไม่ได้งานนะคะ พอไปปุ๊บเนี่ยก็คือแบบเจ้าของบริษัทเนี่ยก็เรียกดิฉันเข้าไปสัมภาษณ์นะคะ สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มานะคะ ก็คือแบบว่าไม่ได้งานค่ะได้ผัวแทนนะคะ ก็คือเจ้าของบริษัทจีบว่างั้นเถอะนะคะ หลังจากนั้นก็ตกลงปรงใจที่จะคบหาเป็นแฟนกันนะคะ ซึ่งต่อมาก็คือสามีแต่งงานเป็นสามีของดิฉันนั่นเองนะคะ พอคบกันแล้วก็เลยตกลงปรงใจที่จะอยู่ด้วยกัน เราก็มาอยู่กับเขานะคะ ซึ่งที่ที่เขาอยู่ก็ตรงหาดป่าตอง ซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานที่ทำงานนั่นแหละค่ะคุณ ชีวิตประจำวันของพวกเราสองคนนะคะดิฉันกับแฟนก็คือตอนกลางวันเนี่ยเขาก็ทำงานไปนะคะ พอตอนกลางคืนปุ๊บก็เป็นเวลาพักผ่อนของเขาพักผ่อนหย่อนใจของฝรั่งนะคะ อาทีนี้เขาก็พาเราขับรถลงไปข้างล่างนะคะ บ้านที่อยู่ในบนเขานิดนึง อยู่บนเนินเขานิดนึง ก็ขับรถลงเขาไปนิดนึง เพื่อที่จะเข้าไป นั่งตามร้านอาหาร กินข้าวกันเสร็จแล้วก็ไปนั่งตามบาร์นั่นบาร์นี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ก็นั่งดื่มนั่งกินกันไปนะคะ บางทีก็นัดเพื่อนมาดื่มด้วยมาสังสรรค์ด้วยเงี้ยพอดื่มเสร็จแล้วเมาได้ที่กันแล้วก็กลับไปนอนตื่นเช้าขึ้นมาก็มาทำงานนะคะ เกือบทุกคืนค่ะคุณ นี่นะคะ ชีวิตในตอนกลางคืนของพวกเราก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ทีนี้พอตอนกลางวัน พอตอนกลางวันเนี่ยแฟนดิฉันเขาไปทำงานใช่ไหมคะ ตัวเราเองก็ว่าง เพราะว่าไม่ได้ทำงานทำการถูกไหมคะ ผู้เลี้ยงตอนนั้นนะคะ ตอนกลางวันเราทำอะไร เราก็หาร้านเสริมสวยเข้าทำผมทำเล็บบางทีก็ไปนวดไปขัดตัวไปสปงสปาอะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยพอตอนกลางวันเราเข้าร้านเสริมสวยไปทำผมทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็เช่นเดียวกับสาวบาร์หรือสาวทำงานกลางคืนที่เขาก็มาเสริมสวยเหมือนกันนะคะ ในสถานที่ที่ฉันอยู่เนี่ยก็คือผู้หญิง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะจะเป็นผู้หญิงกลางคืนหมดเลยนะคะ แล้วทีเนี้ยในร้านเสริมสวยก็จะเต็มไปด้วยสาวๆสวยๆเต็มไปหมดเลยนะมานั่งทำผมบ้างทำเล็บบ้าง สวยพร้อมที่จะทำงานในค่ำคืนต่อไปนะคะ ดิฉันก็ไปนั่งทำผมอยู่นะคะคุณ เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยมันก็มีสาวๆใช่ไหมคะ นั่งอยู่ก่อน สามสี่ คนเขาก็ทำผมทำเล็บไปนะคะ จู่ๆก็มีสาวคนหนึ่งเดินเข้ามา โอ้ยเดินเข้ามานี่ผอมสวยหุ่นดีมาก ผิวสีแทนนะคะ ผมยาวดำขลับเลยเข้ามานะคะ ก็มานั่งแมะนะ นางก็ทำผม นางก็ทำเล็บใช่ไหมคะ เราตอนแรกเราก็ไม่ได้อะไรหรอก ก็คิดว่าเป็นปกติทั่วไป แต่ทีเนี้ยในร้านทำผมเนี่ยนะคะ สาวๆเขาก็จะคุยกันใช่ไหมคะ คุยนู่นนี่นั่นเรื่องนู่นเรื่องนี้เรื่องนั้นนินทากันบ้างอะไรกันบ้างตามภาษาปกตินะคะ แต่ที่มันเป็นที่น่าสนใจมาก และทำให้ฉันแบบตั้งใจฟังมาก ตั้งใจฟังมากก็เลยสาวคนใหม่ที่เดินเข้ามานี่แหละค่ะคุณนะคะ พอนั่งปุ๊บเนี่ยนางเหมือนกับสนิทกับช่างไง อ่า สนิทกับเจ้าของร้าน นางก็เริ่มคุยนะคะ อ่าในทำนองเหมือนเหมือนอวดด้วยแหละอะไรด้วยแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะมีสาวๆคนอื่นเขานั่งอยู่เยอะนางอยากอวดว่างั้นอ่ะนางก็เริ่มคุยค่ะ นางคุยว่าเอ้ยเนี่ยนะคะพี่คนนั้นเนี่ยเพิ่งส่งมาให้หนูเนี่ยสองหมื่นคนนั้นก็หมื่นห้าคนนั้นก็หมื่นหนึ่งคนนู้นนี่นั่นนั่นอีฉันนั่งฟังแบบหูพึ่ง หูพึ่งแล้วก็ตานี่ถลนออกมาเลยนะคะ คุณ นางก็บรรยายไปว่ามีใครส่งให้นางใช้เนี่ยเดือนละเท่าไหร่ดิฉันก็นับไปนับมานางมีผู้ชายทั้งหมดหกคน หกคนนะคะที่แบบส่งเสียให้นางทุกเดือนดิฉันก็นั่งคำนวณไปในสิ่งที่นางบอกว่าคนนั้นให้หมื่นคนนั้นให้สองหมื่นคนนั้นให้หมื่นห้าอย่างนู้นเนี่ยคำนวณแล้วหกคนเนี่ยก็ตกประมาณหกหมื่นบาทค่ะคุณถัวเฉลี่ยก็ตกคนละหมื่นนะคะอ่ะนะคะทีนี้แบบดิฉันก็นั่งแบบโอ้โห หกหมื่นคุณย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วอะรายได้เดือนละหกหมื่นนี่คือรายได้จากผู้นะคะ ที่ผู้ส่งมาให้ต่อเดือนนะเอ่อยังไม่รวมกับงาน ที่แบบงานที่ทำประจำวันนะคะที่นางออกไปทำงานของนางใช่ไหมคะ ยังไม่รวมแล้วฉันก็นั่งคิดโอ้ my god อีฉันทำงานเกือบเป็นเกือบตายอยู่ในโรงแรมเป็นพนักงานโรงแรมนะคะคุณอย่างมากสุดหน้าไฮเนี่ยก็แค่เดือนละสองหมื่นแค่นั้นเองนะคะถ้าถ้าหน้าปกติหน้า low season ก็ประมาณเอ่อหกพันเจ็ดพันแปดพันอยู่แค่นั้นเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว แต่นางนางนางได้แบบเป็นแสนนะคุณต่อเดือนอะเออรวมเงินทำงานรวมเงินของผู้ได้ได้เป็นแสนดิฉันนี่นั่งช็อกนั่งช็อกคือตอนนั้นเพิ่งถึงบางอ้อค่ะคุณว่าอ๋อ คือเขาได้กันแบบนี้นี่เองเขาทำงานกลางคืนแล้วก็เขามีรายได้แบบนี้กันนี่เองเหรออะไรอย่างเงี้ยตาสว่างค่ะคุณทีนี้เขาก็คุยไปถึงเรื่องการสับรางของเขาค่ะก็คือผู้ชายแต่ละคนเนี่ยจะมาจะบินมาหาเขาในแต่ละปีเนี่ยไม่ตรงกันเลยนะคะคือเขาเก่งเขาสับรางเก่งมากนะหกคนเนี่ยนะหกคนเนี่ยสมมติว่าคนนี้มาเดือนมกราใช่ไหมคะถ้าอีกคนนึงจะมามกรานางก็จะบอกว่านางไม่ว่างนางจะนู่นจะนี่จะนั่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะผู้ชายก็คือว่าในหนึ่งปีเนี่ยผู้ชายจะหมุนเวียนเปลี่ยนกันมาหานางซึ่งผู้ชายเหล่านี้จะไม่มีทางรู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้มีคนอื่นๆเลี้ยงดูอยู่ด้วยนะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่ Amazing มากดิฉันคิดไม่ถึงดิฉันคิดไม่ได้ในจุดตรงนี้คือตอนนั้นน่ะอยากอยากจะซูฮกอยากจะก้มกราบเลยแบบว่า คุณเลิศมากคุณยอดมากคุณสุดยอดมากอ่ะมันเป็นความฉลาดมันเป็นความฉลาดของ ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่บางทีเขาอาจจะไม่ได้แบบเรียนสูงเรียนอะไรนะคะเพราะถ้าเขาเรียนสูงเขาคงไม่ทำงานแบบนี้ถูกไหมคะ แต่มันเป็นความฉลาดที่แบบรู้จักหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองได้อย่างชาญฉลาดมากอะค่ะคุณอีชันนี่แบบถึงกับอึ้งกับทึ่งเลยนะคะ สรุปนะคะหลังจากนั้นอีฉันก็รู้แจ่มแจ้งว่าผู้หญิงที่เขาทำงานเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็พยายามที่จะสะสมผู้นะคะสะสมคนเลี้ยงดูตัวเองนะคะบางคนมีเจ็ดแปดคนบางคนมีเป็นสิบค่ะคุณนะคะบางคนก็มีสองสามคนแต่แต่ละคนนี่จะส่งเงินมาให้ทั้งนั้นดิฉันก็มานั่งเปรียบเทียบกับตัวเองตายกูกูทำงานสมัยก่อนทำงานโรงแรมแบบเดือนนึงนะหน้า low season เนี่ยได้ไม่เกินหกเจ็ดพันนะนะคะหน้า high ก็แบบขึ้นมาหน่อยเป็นหมื่นห้าสองหมื่นอะไรเงี้ยแต่มันก็ได้อยู่แค่นั้นนะคะคุณพอเรามามีแฟนนะคะพอเรามามีแฟนแฟนเลี้ยงดูดีก็จริงนะคะแต่เราก็ไม่เคยได้เงินแบบโอ้โหเป็นแสนเดือนละเป็นแสนแบบนี้ไม่เคยได้ค่ะคุณแฟนไม่ได้ให้เออนะคะฉันก็แบบโอ้โห แบบกูไปอยู่ไหนมา ทีนี้เนี่ยเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าโอเค ผู้หญิงทำงานกลางคืนเนี่ยเขาก็จะมีสภาพชีวิตอย่างเงี้ยแนวทางในการดำเนินชีวิตในการกอบโกยเงินเข้ากระเป๋าจะออกมาในในแนวนี้ทุกคนเสร็จแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะคุณมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ แฟนของดิฉันเนี่ยเขาจะต้องไปเยี่ยมเพื่อน ซึ่งมีธุรกิจอยู่ที่พัทยา ตัวดิฉันเองไม่เคยไปเหยียบพัทยาไม่รู้จักพัทยาว่าเป็นยังไง พอทีนี้แฟนบอกว่าจะไปพัทยาดิฉันก็ร้องขอจะไปด้วยอยากไปเที่ยวนะคะ อยากไปเที่ยว ทีนี้ก็เหมือนเดิมค่ะตอนกลางวันเนี่ยแฟนดิฉันเขาก็เข้าไปในออฟฟิศไปคุยกับเพื่อนเข้าไปอยู่ในบริษัทใช่ไหมคะพอตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็พาเราไปนั่งตามบาร์ไปท่องราตรีเหมือนเดิมค่ะคุณ แล้ววันนั้นนะคะดิฉันจำได้ว่าดิฉันแต่งตัวไม่โป๊เลยค่ะ คุณไม่มีส่วนไหนโป๊ไม่มีส่วนไหนโผล่ไม่มีส่วนไหนแบบเว้าเลยนะ เป็นกางเกงผ้าธรรมดาธรรมดานะคะเอ่อแล้วก็เสื้อนี่แขนยาวเป็นเสื้อเชิ้ตแบบผ้าเหมือนผ้าบางๆ แต่ก็มีตัวข้างในนะคะ ซึ่งมันไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นร่องไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น คือแต่งตัวเรียบร้อยมากแม่เจ้าพระคุณเออเราถือว่าเออเราเราไปกับผัวไงเออเราไปกับผัวเราก็ให้เกียรติผัวหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะเออแถมเรายังไปนั่งบาร์ด้วย เดี๋ยวแบบว่าเราก็กลัวคนเขาเขาคิดว่าเราเป็นเด็กบาร์เปล่าวะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็แบบแต่งตัวเรียบร้อยเลย แขนยาวเสื้อเชิ้ตนะคะ ไปนั่ง ไปนั่งดื่มนั่งดื่มไอ้แฟนก็นั่งดื่มไปนะแล้วส่วนแฟนเนี่ยเขาเขามีเพื่อนเขาไปด้วยไงคะอ่าเขามีเพื่อนไปด้วยเขาก็ไปนั่งคุยกันอยู่เขาหันเขาหันหน้าคุยกันอยู่ไอ้เราก็นั่งจ้องอยู่ใช่ไหมคะเห็นแฟนเขานั่งคุยกับเพื่อนเราก็นั่งดื่มไปตาเราก็มองไปรอบๆเป็นคนชอบมองคนค่ะคุณอีฉันน่ะชอบมองคนนั้นคนนี้มองสถานการณ์รอบๆนะคะนั่งได้ทั้งคืนนั่งมองคนเนี่ยนั่งนั่งได้ทั้งคืนนั่นก็นั่งไปนั่งไปเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าของบาร์ค่ะเจ้าของบาร์ซึ่งตอนนั้นน่ะอ่าอีฉันน่ะอายุแค่ยี่สิบ ต้นๆนะคะยี่ประมาณยี่สิบสามยี่สิบสี่เจ้าของบาร์ตอนนั้นน่าจะอายุสี่สิบกว่านะคะทีเนี้ยเขาก็เข้ามาทักอ่าเขาเข้ามาทักเพราะในบาร์ตอนนั้นยังมีคนไม่เยอะนะคะก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆเขาก็เดินมาเสิร์ฟเราสั่งเครื่องดื่มไปเขาก็เดินมาเสิร์ฟ ทีเนี้ยเจ้าของบาร์เขาก็มองหน้าเรานะคะเขาก็เลยถามเขาถามว่า เอ้ยเพิ่งมาอยู่ใหม่เหรอไม่เคยเห็นหน้าไอ้เราก็งงงงนะคะก็เลยบอกเปล่าค่ะพอดีอ๋ออ๋อเปล่าค่ะไม่ได้อยู่ที่นี่มาเที่ยวค่ะไอ้ทีนี้แกก็บอกอ๋ออ๋อเหรออยู่ที่อื่นเหรอทำงานอยู่ที่อื่นเหรอเราก็บอกเอ๊ะทำงานอยู่ที่อื่นเออใช่เราเราเคยทำงานอยู่ที่อื่นก็บอกใช่ค่ะพี่ทำงานอยู่ที่อื่นไม่ไม่ได้อยู่ที่นี่อ่ะเสร็จแล้วทีนี้นางก็หันหันไปมองแฟนเราซึ่งกำลังคุยอยู่กับเพื่อนอยู่ทีนี้นางก็หันมาถามเราอีก นี่แฟนเหรอแล้วก็บอกใช่ค่ะแฟน คำถามต่อมาก็คือ มีกี่คน อืมพอเจอคำถามนี้ก็ไปเราก็เราก็สะอึกแล้วก็ก็อึ้งนิดนึงก็คืออีฉันทำหน้างงๆยังก็บอกไว้ว่าอ๋อมีคนเดียวค่ะพี่มีคนเดียวค่ะ เอ่อเจ้าของบาร์นางก็ทำหน้าแบบ เฮ้ยแบบคือไม่เชื่อ คือแบบคือนางทำหน้าเหมือนอีฉันเป็นเป็นอีอีตัวตอแหลยังไงอย่างนั้นเลยนะคะคุณแล้วทีนางก็บอกว่า โอ๊ยไม่ต้องมาปิดบังหรอกบอกมาเถอะมีกี่คนธรรมดาใครๆเขาก็มีกันเขามีผู้ชายเลี้ยงกันห้าหกเจ็ดคนเท่านั้นแหละเออไม่ต้องมาปิดบังพี่หรอกไม่มีใครเชื่อหรอกมารู้มากกว่ากูอีกกูบอกว่ากูมีผัวแค่คนเดียวนางก็พยายามยัดเยียดให้กูมีสักหกเจ็ดคนให้ได้คำถามต่อมานะคะก็คือแบบว่านางถามว่าแล้วทำงานนานหรือยัง ทีนี้ดิฉันก็ถึงบางอ้อแล้วไอ้คำว่าทำงานนานหรือยังเนี่ยนางต้องหมายถึงแบบดิฉันทำงานบาร์ทำงานกลางคืนเนี่ยนานหรือยังนะคะ ดิฉันก็แบบยิ้มยิ้มแบบยิ้มแห้งๆอ่ะดิฉันยังงงอยู่นะคะคุณยังนั่งแบบงงๆกับคำถามกับอะไรกับความคิดของนางอยู่ดิฉันก็บอกก็พูดไปแบบตอบไปสุภาพนะเราก็บอกว่าเออไม่ได้ทำงานบาร์ค่ะทีนี้มาเป็นชุดเลยค่ะคุณนางทำหน้าทำตานางมองฉันแบบคือนางด่าด้วยสายตาว่าอีตอแหลเออนางด่าฉันด้วยสายตาแบบนี้เลยนะคะแล้วนางก็บอกว่า ไม่ต้องมาปิดบังกันหรอก เนี่ยดูออก ของแบบนี้ไม่จำเป็นจะต้องมาปิดบังกันมีอะไรก็เปิดเผยพูดกันมาตรงๆเลยทำก็บอกไม่เห็นแปลกใครๆเขาก็ทำกันเลี้ยงผู้ชายไว้หกเจ็ดคนก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่มีใครโง่มีผัวเดียวหรอกสมัยเนี้ยมันไม่พอกิน กูเป็นพนักงานโรงแรม คือ เป็นพนักงานโรงแรมค่ะแล้วก็ มาเจอกับผัวก็เลยเลิกทำงานผัวเลี้ยง แล้วผัวก็แค่พามาเที่ยวที่พัทยา มานั่งดื่มแล้วพี่มาบอกหนูว่า ไม่ต้องปิดหรอกดูกันออก คือแบบคืออะไร หนูหนูเหมือนมากหรอคะฮะจริงๆนะแบบว่าไม่ได้โกรธเขานะคะแต่ดิฉันน่ะแบบมีความงงมากกว่างงแบบเฮ้ยเราพูดอะไรไปนางไม่ฟังอ่ะเราบอกอะไรไปนางไม่ฟังนางไม่เชื่อ นางชี้มาเลยนางชี้มาเลยว่าเธอเธอเป็นผู้หญิงกลางคืนเธอทำงานอย่างว่านะ แล้วเธอก็มีผู้ชายเลี้ยงหกเจ็ดคนเธอไม่ต้องมาโกหกเธอไม่ต้องมาตอแหลฉันฉันเนี่ยมองปราดเดียวฉันก็รู้แล้วว่าเธอคือพวกเดียวกับฉัน <laughs> ทีนี้ฉันก็เลยแบบ ไม่ตอบโต้คือไม่ไม่คิดจะตอบโต้อะไรอีกก็ยิ้มยิ้มก็ยิ้มยิ้มแล้วก็พยักหน้าแล้วก็ยิ้มยิ้มก็นั่งดื่มไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าแต่ก็โชคดีที่ว่าหลังจากนั้นก็เริ่มมีแบบว่าลูกค้าเข้าเข้าในบาร์เยอะมีฝรั่งมีผู้หญิงเข้ามานั่งเยอะแกก็ต้องไปบริการคนอื่นนะคะทุกวันนี้นะคะดิฉันยังจำแบบว่าสีหน้าของแกสายตาของแกที่แบบสายตาที่มันมองมาตอนที่เราปฏิเสธว่าเราไม่ได้ทำงานนะอะไรอย่างเงี้ยคือสายตานั้นมันมันด่าว่าอีตอแหลเข้าใจไหมคะคุณอีฉันยังจำสายตานั้นได้แบบจนถึงทุกวันนี้นะคะคุณแต่ก็มองว่าเป็นเรื่องขำขันไปค่ะก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองอะไรทั้งสิ้นนะคะก็เราไปนั่งอยู่ในสถานที่แห่งนั้นเราไปนั่งกับฝรั่งมันเป็นเรื่องปกติที่ใครเขาก็ มองเป็นอะไรก็ได้ถูกไหมคะ ค่ะ เรื่องราวของวันนี้นะคะ ก็มีเท่านี้ละค่ะ เอาไว้มาเจอเจอกันอาทิตย์หน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย